สวัสดีวัยรุ่น Pixel Piece ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Pixel Piece กันนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยเพิ่งเปิดมาวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับแล้วผมก็ได้ทำการเปิด pre-order ไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้วนะสำหรับสคริปต์ Pixel Piece ของเรานะครับผมใครที่สนใจนะที่จะซื้อ Pixel Piece นะครับสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ Xenon Hub จุด โปร นะครับแล้วก็เข้าไปที่ส่วนของ Store แล้วก็หมวดหมู่ Xenon Hub วี หนึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะมีขาย Pixel Piece อยู่นะครับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะฮะมีเหลือประมาณ สามร้อยกว่า key นะครับรีบไปซื้อกันได้นะครับผมนะทุกคนก็นี่คือหน้าตาฟังก์ชันนะครับทั้งหมดนะครับที่เป็นของ Xenon Hub วี หนึ่ง นะครับผมนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวฟาร์มให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะฟาร์มได้เวลตันจริงไหมนะครับผมอ่ะก็จะมีฟังก์ชันมากมายเลยนะฮะซึ่งฟังก์ชันเริ่มต้นนะครับมันก็จะเปิดแบบนี้ให้หมดเลยนะครับเราจะไม่ต้องไปปิดหายตัวนะเนี่ยมันสามารถหายตัวฟาร์มได้นะครับผมนะทุกคนนะครับ นี่นะครับนี่คือแบบเริ่มต้นเลยนะฮะ มันก็จะฟาร์มแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากอัพ stat นะครับ ก็จะสามารถที่กดที่จะกด melee นะ แล้วกด auto stat ได้ มันก็จะอัพ stat เป็น melee ให้นั่นเองนะครับผม อันนี้รอมอนเกิดนะครับ นี่นะฮะนี่คือ auto farm เบื้องต้นนะครับ เริ่มมาก็เวลเจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็มีการดึงมอนทั้งหมด แล้วก็มีระบบ คิว อาร์ ด้วยนะครับ ที่เรียกว่าฟาร์มไวโคตรๆนะครับ ผมบอกแล้วว่ารีบมาใช้กันนะครับผมทุกท่านครับ เพราะว่าเกมเนี่ยไม่น่าแก้นะครับ เรื่องนี้นะครับผมดูทรงแล้วนะครับ ก็ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็น auto farm level แล้วก็มีการทำส่วนของบูโซ quest ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของการหา hop server เนี่ยจนกว่าจะเจอพวกกอริลลาด้วยนะครับผมแล้วก็มีระบบ ignore boss ด้วยนะฮะซึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ฟาร์มบอสสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะช้า ผมก็แนะนำฟาร์มเวลเนี่ยแบบเนี้ยมันจะดีกว่าเยอะนะครับผมฟังก์ชันทั่วไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ equip นะครับ equip นี่คืออะไรฮะ equip ก็คือ equip หมัดนั่นเองนะครับที่เป็นของ melee เห็นไหมชื่อว่า melee ก็สามารถที่จะกดเปิดไว้ได้เลยนะไม่ต้องไปกดปิดมันนะครับ Select skill ก็จะมี skill มากมายนะครับ สามารถที่จะใช้ auto skill ได้นะครับ เราสามารถกดเปิดได้เลยนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหมวดหมู่การฟาร์มนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำเป็นฟาร์ม auto farm level นั่นแหละนะครับ ส่วนใครที่จะฟาร์มเป็น custom farm level เนี่ยต้องเลเวลตันก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกจุดฟาร์มได้ ซึ่งมันจะเหมือน Blox Fruits เลยนะฮะที่เราทำกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมข้ามไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะก็แค่กด custom farm level แล้วเราก็กดเลือกฟาร์มเลเวลแล้วกด enter เข้าไปนะสมมติว่าต้องฟาร์มจุดสามร้อยเวลสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยก็พิมพ์สามร้อยห้าสิบแล้วกด enter ไปเลยนี่ครับผม แต่ว่าเนี่ยผมเพิ่งเวลแรกนะครับ ก็จะฟาร์มเลเวลไปก่อนนะครับแบบนี้ ส่วนนี้นะครับจะเป็น attack distance นะครับผมก็จะเป็นระยะในการฟาร์มนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ปรับเป็น ห้า แหละไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามอนตีเดินตีตีเราโดนเนี่ยนะครับ ก็แนะนำปรับสัก หก สัก เจ็ด ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แต่ว่า ห้า เนี่ยนี่คือ default หรือคือดั้งเดิมแล้วนะครับผม ต่อมาเลยนะครับผมทุกคนครับ หลังจากที่เราดูส่วนของ setting แล้วก็ auto farm level เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา ยู ไอ กันดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็น player status นะครับ ก็จะเป็นการบอก level นะครับ ตอนนี้เรา level สามสิบสี่ แล้วเนี่ยสามสิบห้า แล้ว ซึ่ง level ตันเนี่ยนะครับ เกมนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ก็จะมีการบอกข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเราเป็นเผ่าอะไร มีผลปีศาจอะไรบ้าง มีเงินเท่าไหร่ มี บูโซโชคุเนี่ยนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตันเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีบอกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Player Ability เนี่ยก็จะเป็นส่วนของอ่า Conqueror ก็จะเป็นฮาคิราชันใช่ไหม Grapple แล้วก็ฮาคิสังเกตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ดูวันพีหรอก แต่ว่าก็จำจำมาได้ในหลายเกมนะครับ ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นส่วนของการบอก ability นะครับ ถ้าติ๊กถูกเนี่ยแสดงว่าเรามีแล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกากบาทแบบนี้นะครับผม ด้านล่างนี้นะครับจะเป็น auto farm บอสนะครับ ตรงเนี้ย ฟาร์มบอสเลือกได้หลายตัวนะ แล้วกด auto farm ได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครอยากฟาร์มเวลชิวๆเนี่ยจนเวลตันเนี่ยก็กด auto farm อย่างเดียว มันก็จะฟาร์มให้หมดแล้วไม่ต้องไปนั่งทำอะไรเพิ่มนะครับด้านล่างนี้นะครับ Entity เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการฟาร์มมอนทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นการสุ่ม spin นะครับ สุ่ม spin เผ่าต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า เผ่านะครับ Skypiea Mink Fishman แล้วก็ Human แล้วก็โอนินะครับผม ใครที่มี spin เนี่ยก็จะสามารถที่จะฟาร์มได้เลยนะครับผมในทุนครับอ่ะแต่ว่าผมไม่มี spin นะ มี spin อยู่แค่ศูนย์อันนะครับ ก็ไม่ต้องสุ่มนะครับผม ด้านล่างนี้จะเป็นการหาเจ้าทะเลนะครับ ซึ่งระบบหาเจ้าทะเลเนี่ยถามว่า hop server เนี่ยแล้วมันหลุดไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันไม่หลุดนะครับ เราสามารถที่จะกด สอง อันนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งการฟาร์มเนี่ยก็จะเหมือนคีนกาซี่แล้วก็Blox Fruits ทั่วไปเลยนะครับผม วิธีการฟาร์มเนี้ยเดี๋ยวจะสอนกัน ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับใช้ตัวรันวาริเซ่นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่าผมจะสอนวิธีการเข้า Workspace ของ วาริเซ่แล้วกันเนาะ ก็จะ Windows R แล้วผมก็จะเอาที่อยู่เนี่ยนะครับผมไปใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมถามว่าที่อยู่นี่หามาจากไหนนะครับ สามารถที่จะเข้า Discord ได้นะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีการดาวน์โหลด วาริเซ่นะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอสอนอยู่นี่นะครับ ไปดูในช่องผมได้นะครับผมสามารถที่กด สอง ช่องผมได้เลย แล้วก็นี่ครับคลิปวิดีโอนี้เลยแจกตัวรันวาริเซ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีลิงก์แปะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้อยู่นี่ครับผม พอเราเข้าสู่เข้ามาส่วนของ Workspace แล้วก็ Auto Execute แล้วนะครับ วิธีการทำก็จะเหมือน Xenon X ทั่วไปเลยนะครับ คุณก็แค่เข้า Auto Execute เข้าไป Auto Execute ก็คือการรันสคริปต์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาคุณย้ายเซิร์ฟเนี่ยนะครับ มันต้องรันสคริปต์ใหม่ถูกไหมฮะ แล้ว Auto Execute เนี่ยมันจะช่วยตรงที่ว่ามันจะรันโปรให้อัตโนมัตินะครับผม ซึ่งมันจะดีมากสำหรับคนที่ต้องการ hop server หรือเปิดไก่ตันหรือทั่วไปนะครับผมนะ ก็สร้างไฟล์แล้วก็ใส่สคริปต์ Xenon Hub เข้าไปได้เลยนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่สคริปต์เข้าไป แล้วก็ใส่ไฟล์ กดไฟล์แล้วกดเซฟนะครับ ประมาณนั้นนะ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Devil Fruit Sniper หรือคือการอ่าซื้อผลปีศาจต่างๆนะครับผม ถามว่ามันดักซื้อยังไงนะครับ คือปกติแล้วตัวเกมทั่วไปนะครับ มันก็จะมี สอง ชั่วโมงบอกครั้งหนึ่งใช่ไหมว่าแบบมันจะมีการ restock ผลปีศาจอย่างเงี้ยนะครับ ว่าผลปีศาจล่าสุดตอนนี้มันผลอะไรมาขายก็สามารถที่จะดูได้นะครับ คุณต้องการดักผลปีศาจอะไรเนี่ยคุณก็กดซื้อทิ้งไว้ได้เลยนะครับ กด snipe ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวมันจะซื้อให้นะครับผมนะทุกคน แต่ว่าถ้ายังถ้ามันยังไม่มาขายเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อได้นะ เราก็สามารถ เอ เอฟ เค แล้วก็ snipe Devil Fruit ไปได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ Devil Fruit เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ก็จะเป็นการแจ้งนะครับผม นี่นะครับ ถ้ามันเขียนว่าศูนย์เนี่ยแสดงว่าผลปีศาจในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันยังไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้ามีหนึ่งเนี่ยคุณกด collect all fruit เลยนะ เดี๋ยวมันจะดึงผลมาให้ แล้วคุณสามารถที่จะกด store store ก็คือเป็นการเก็บผลปีศาจเข้าไปในตัวนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเราเจอผลปีศาจในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับ แล้วมีเขียนว่า หนึ่ง หรือ สอง เนี่ย ก็กด collect all fruit ไปได้เลยนี่ครับผม ก็จะเป็นการดึงผลปีศาจมา เราก็สามารถที่จะกินได้เลยนะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ การรีวิวฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นของ Xenon Hub นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานี่ครับก็จะเป็นการอ่า ทั่วไปแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผม reset ตัวก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นตัวละครแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นการ select player นะครับ ก็จะเหมือนโปรล่าค่าหัวทั่วไปเนี่ย อี เอ็กซ์ พี player ก็จะเป็นการบอกชื่อเห็นไหมฮะอ่าเห็นคนเห็นไหม คนก็อยู่เกาะนู้นเกาะนี้ สามารถที่จะวาร์ปไปหาได้ สมมติว่าผมต้องการวาร์ปไปหาดับ X Rose สองสองเก้า กด teleport ไปเราก็จะวาร์ปไปหาเขาเลย นี่นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่คือระบบ อี เอ็กซ์ พี player แล้วก็ teleport player นะครับ ต่อมาฮะ ก็จะเป็น character setting ครับ ก็จะเป็นการปรับ Grapple speed นะ แต่ซึ่งผมไม่มี Grapple นะครับ ผมไม่สามารถที่จะรีวิวได้ แล้วก็จะมีส่วนของ remove water damage ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการอ่าลบ damage นะครับ เวลาเรากินผลปีศาจใช่ไหมถ้าเราลงน้ำเนี่ยมันจะเสีย damage ก็คือเสียเลือดนะ แต่ถ้าเราเท่ากับเรากด remove water damage เนี่ยก็จะไม่เสียเลือดนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะก็จะเป็นการส่วนของรีวิวส่วนของ Island เอ เอ็กซ์ พี นะครับ ตรงนี้ นี่ นี่คือจุดเกาะต่างๆนะครับ ก็จะเป็นบอกชื่อทั้งหมดเลยนะครับอ่านรอบๆดูได้นะครับ เอ เอ็กซ์ พี ทั่วไปนะครับวาร์ปไปได้เลยนะ นี่วาร์ปไปได้หมดเลย ประมาณนี้นะครับวาร์ปไปได้ นี่นะครับผม ประมาณนี้สำหรับการรีวิวฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับของ Xenon Hub นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ผมฟาร์มมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เลเวลแปดสิบเก้า แล้วนะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะ สามารถที่จะเข้า Discord Xenon Hub มาได้นะครับ แล้วก็เข้าที่ส่วนของห้อง Public Support นะครับ ซึ่งต้องมี Buyer ก่อนนะครับ ก็คือสามารถที่จะสอบถามต่างๆได้เลยนะครับเนี่ยถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามแอดมินได้นะครับแอดมินก็จะคอยตอบตลอดนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ